ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ พามาชมต้นอะโวคาโดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ปีนี้ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เป็นต้นพันธุ์ที่ผมเสียบยอดในแปลงนะครับ อายุประมาณเกือบจะสี่ปีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ค่อยได้ดูแลนะครับ ครับ ปีนี้ก็ ให้ทดลองออกดอกก่อนนะครับ ก็ เพื่อดูตามคลิปไร่ประณิตาเหมือนบัคคเนียนะครับ ก็ใส่ ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ ช่วงปลายฝนนะครับ แต่ว่าก่อน เราจะสะสม อาหารเราก็ใส่สูตรเสมอนะครับให้ โครงสร้างลำต้นเขาเขาจะเติบโตได้ดีนะครับ เมื่อก่อนต้นนี้จะใบจะเป็นไหมนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่ใส่ขี้ไก่อัดแท่งนะครับ ใบก็เขียวเข้มแล้วก็ ฉีดปุ๋ยศูนย์ห้าสองสามสี่นะครับสองครั้งห่างกันสิบวันนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ ประมาณสอง ครั้งนะครับห่างกันประมาณสองสัปดาห์นะครับ ให้น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณสามสิบนาทีนะครับ สามวันติดกันแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ถ้าใส่เยอะ น้ำมัน ก็จะเป็นตาดอกนะครับนะครับ ออกมาแย่งกันเอาตาดอกกับตาใบนะครับ อันนี้ก็เป็นใบ <coughs> ใบ จะเยอะกว่านะครับ ก็ ส่วนออกดอกนะครับ ดอกก็มาเหมือนกันนะครับนะ แต่ก็คงไม่เร่งเท่าไหร่เพราะว่าเป็นปีแรกฝึกให้เขาออกดอกนะครับ อันนี้ดอกข้างล่างนะครับ ก็พอสมควรอยู่นะครับดอกนะครับ ก็จะคงรอดูผลนะครับว่าจะติดผลเท่าไหร่นะครับ ในภาคอีสานนี้นะครับ นะครับ แต่กลัวช่วงว่าพายุฝนมาลมแรงนะครับ กลัวจะร่วงนะครับ ถ้าเราไม่อะไรมัดหรือคุมไว้นะครับ อันนี้ก็ดอกนะครับ นะครับ อันนี้ก็บานแล้วนะครับ ถ้ามีผึ้งหรือชันโรงนะครับ มาผสมก็ยิ่งดีนะครับ ผมก็ได้สั่งชันโรงมาจากภาคใต้นะครับ มา เอาไว้ใต้ ใต้ต้นอะโวคาโดอะโวคาโดบูทเจ็ดนะครับ สองลังนะครับ จากภาคใต้ต้นลังละพันกว่าบาทนะครับ นี่ ก็อยู่อีกแปลงหนึ่งนะครับชันโรงนะครับ แต่คลิปต่อไปก็จะพา ท่านที่สนใจนะครับถ่ายทำให้ดูนะว่าชันโรงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้นยังไม่สูงใหญ่เท่าไหร่นะครับพิงเคอร์ตันนะครับ อันนี้ผมก็เสียบยอดในแปลงนะครับ หลายปีแล้วล่ะครับนะแต่ไม่มีเวลาค่อยดูแลนะครับ ดูที่ใต้โคนผมก็เอาช่วงฤดูแล้งนะครับ มันอากาศร้อนครับ ก็ ฟางคุมนะครับ ใบร่วงใบเก่าเขาร่วงนะครับว่าแตก แตกใบใหม่พร้อมตาดอกนะครับนะครับ นะครับใต้โคนก็จะเป็น นะครับขี้ไก่นะครับขี้ไก่อัดแท่งนะครับ ครับก็คุมให้ความชื้นนะครับ เพราะว่าอากาศตอนเที่ยงร้อนมากนะครับ ร้อนเหลือเกินนะครับ นี่ก็วันนี้ก็บ่ายสามโมงนะครับนะบ่ายสามโมงแล้วนะครับ แดดก็เริ่มอ่อนลงแล้วนะครับ ส่วนติดผลนั้นก็จะนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า จะติดลูกไหมนะครับพิงเคอร์ตันนะครับ ช่อดอกก็ยังยังไม่บานนะครับยังไม่บานนะครับ ท่านใดที่สนใจติดตามไร่ประณิตาก็ทักมาได้นะครับนะครับ ปรึกษาแลกเปลี่ยนกันนะครับระหว่างการปลูกอะโวคาโดภาคอีสานนะครับ หรือทุกภาคนะครับในประเทศเรานะครับนะพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็พิงเคอร์ตันนะครับผิวก็คล้ายแฮสแต่ว่าการปลูกการดอกนี้ก็อยู่ในพื้นราบไม่สูงนักนะครับไม่เหมือนแฮสนะครับ วันนี้ไร่ประณิตาก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถ้าสนใจก็ทัก มาทาง ไอ ดี ไลน์ หรือ ทางเพจได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ